นี่มันกินยาก พวกขนมนี่เหมือนกันกินได้อย่างเดียว ไอตัวนี้มันจะ sensitive เพราะถ้ากินอะไรไปที่ว่าไม่ใช่อ่ะมันจะอ้วก
อืม
อ้วกเลยนะ
ท้องคุณนายขึ้นมาอีก
อืมต้องกินยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวก็เลย ต้องซื้อยี่ห้อที่มันกินได้เพราะมิสซากินได้หมดอยู่แล้ว
โอเค
เปลี่ยนยี่ห้ออื่น
แต่มิซาเขากินเรียบร้อยใช่ไหม
อืมเรียบร้อยกว่า
มิซาเขากินหมดแต่เขาจะกินเรื่อยๆแต่คนนี้เขาจะระวังเรื่องอาหารเขาหน่อย เขาก็ลูกแม่เด็กกินอาหารมีประโยชน์ทั้งนั้น กินยาก
กินยากเพราะไม่อยากกินอะไรก็ไม่ไม่กินละ
อืม มิสซี
แต่ออกไปข้างนอก
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่หกแล้วมั้งเนี่ย
อืม หกขวบเป็นผู้หญิง ทำหมันยัง
ตามตั้งแต่ตอนสามเดือนนั่นน่ะ
โอเค เนี่ย กินยังต้อง
อิ่มยังลูก เม็ด
<laughs> มอง <laughs> เออไหนลูกไหนลูกอ้อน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 
ไม่กินเยอะ